วันนี้ก็มาอยู่กับผม เคนคุงเกมเมอร์ โจโจนะครับ ถามว่าห่างหายไปไหน1 สัปดาห์ มีคนมาถามละ แล้วก็ รุ่นพี่อีกคนที่อยู่เมื่อไหร่มึงจะลงคลิปฮะ เลิกติดตามให้นั่นแหละ ช่างหัวมันนะครับ อีกไม่นานผมก็จะ300 subscribe นะครับ แล้วมันก็จะมี Q&A แจกของด้วยนะครับ แจกของแค่1 รางวัลนะไม่มีงบ ถ้าถึง1ไม่ใช่100 sub อีห่า300 sub แล้วผมก็จะมาตามหาทีมงานอีกคนด้วยหมายถึงทีมงานตัดต่อให้ผมนะ
Okay.
ซึ่งผมก็ตัดต่อไปเยอะแล้ว จริงว่ะผมตัดต่อมาเป็นชั่วโมงละเอาง่ายๆเวลาผมลงคลิป ผมก็จะใช้เวลาตัดต่อไม่เกิน2 ชั่วโมงขึ้น นั่นแหละผมต้องการทีมงานอีก1 คน ผมมีอยู่2 คนละทีมงานทำปกคลิปแล้วก็ทีมงานทำ intro น่ะฝากไปติดตามช่องไอ้นี่ด้วย เนี่ย ช่องไอ้ตูดมึงนี่มันทำแต่ intro ทำให้หมดนะครับ ของผมมันก็ทำให้ด้วยเดี๋ยวเพื่อนมันก็มาล้อ ทีมงานกระจอกทั้งนั้น กระจอกแล้วไงครับมันก็ถือว่าใช้งานได้บ่เฮ้ย โอเคไปตามหามิตรภาพต่อกันเลย EP 2แล้วจ้ะไปรับชม intro ก่อนไป ไม่มี intro ดีกว่าใช้ intro ที่ชั่วคราว <laughs> เดี๋ยวจะไปจ้างไอ้บอดี้ก่อน ดิ ไอ้นี่เลย <laughs> โอเคลืมได้เวลากันแล้ว เดี๋ยวผมจะเรียก แล้วผมเอาฟอร์ดกับวิชามาทำเพื่อไม่ได้หมดแรง เมื่อกี้ผมเพิ่งไปดันแรงมาแล้วผมลืมเอาออกก็ช่างหัวมันไป ได้เวลาหาเพื่อนแล้วสินะ EP 2ไม่มีอะไรจะลงแล้วครับไม่ต้องถามพี่ครับพี่ครับพี่ครับ ทำไมต้องลงคลิป EP 2ด้วย ใช่มันไม่มีอะไรจะลงแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขอหาปืนไว้ก่อนโอ้โห4-5 โตได้ไหมให้ไปละครับไปละครับ กระทะอะไรวะ กระทะคุณเกคิงมาทำเพื่อ
ผมขอแนะนำ กระทะ คึงเกคิง อ๋อ อ๋อ
ตามนั้น โอ้ไม่มีสัญญาณตอบรับ โอ้ชิตผมเจอคนละ เยี่ยมเลย เขามีย่อให้ผมด้วย นะผมเจอละอีกคน เดี๋ยวผมขอสอยพวกด้านล่างดูก่อน ตอนนี้ผมเจอหนึ่งคนแล้วนะครับ เกือบยิงแหละคนเนี้ย ถ้าผมรีบย่อใส่เขาผมก็ยิงเขาตายไปเรียบร้อย เจอแล้วหนึ่งคน ตอนนี้ผมไม่ เห็นคนเลยมันมีคนดง เยอะด้วยนะประเด็นเนี่ย ปืนเช่านะครับ17 วัน ใช่คนไม่มีงบ ถามว่า AP40 ที่ขาวๆนั่นหายไปไหนขี้เกียจใส่ก็เลยไม่ได้ใส่ โอ้ย ตายเถอะพระเจ้าเอาตาย ไม่เขาตายแล้วเหรอ โอเคของใครไม่รู้ผมขโมยหมดละ เงี้ยกระดึบกระดึบไม่มีใครนะ เงียบกริบเลยที่นี่ทุกคน เกาะสอง นะมันยิงกันอยู่ที่ไหนผมก็ไม่รู้แหละ นู่น ผมก็ไม่รู้แหละมันอยู่ไหน นู่นเอาตาย มันอยู่ไหน ฉันไม่ต้องการ เจ้า อย่าโผล่มาให้เห็นนะ เดี๋ยวมันจะตายผมนี่แหละจะตายครับไม่ใช่ใคร ปืนมันไม่มีละ โอเคอ่านมาได้กี่นาทีผมก็ไม่รู้แล้ว โอ๊ย บนเขาแล้วมันแหลกอะไรเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ย ตาซ้ายหน้าตูด โดนคนหลอยตายไป ตายไปซ้ายหน้าตูดเอ้ย ทีนี้มันยิงมาแล้วมันก็โดนคนหลอย ตายแต่พระเจ้าไม่ได้ซักคิวเลยนั่นมันล้านไปแล้ว มี มันมีอยู่ไหนว่าไอตัวเมื่อกี้ มันนั่ง อยู่ไหนเอ่ยฮัลโหลเวิล ไม่มีเลยนะ ลัดคิวไปเฉยเมื่อกี้เกือบยิงตายมันลอยด้วย XM8 ผมมีไอวอลแต่มันไม่สามารถกันหลังได้นอกจากมันจะต้องกันได้แบบ โอเคส กาวันวาเลนไทน์นะครับ เฮ้ยไม่รู้จะมันเอาปืนเช่ามาให้ผมโคตรชอบถ้ามีงบเดี๋ยวเติมซื้อถาวร อะ ผมได้ยินเสียงปืนละ โอ้ลูกซองด้วย โอ้โดนเท้าด้วย อยู่นอกบ้าน
Ma rẹ na ovun vuẹn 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 ẹnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวสโคปสโคป แล้วจะ โอ้โหมันโอ้ ลืมไปนี่ มันอยู่ไหนของมันวะ อ๋อลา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  ว้า โอ้ย มันมาทางไหนเยอะแยะเนี่ยเอานี่ โอ้ย แล้วผมไม่รู้ว่าไอ้นี่มันอยู่ที่นี่โอ้ ซอยเลยด้วยหนึ่งนะครับไปหาที่อื่นต่อไป โอ้ยโดนหลอยตายเฉย ผู้เล่นซีซั่นเก่ามั้งโอเคช่างผมมันไป เอาละครับกูกับไม่ใช่ละ ร้อนละ หุย ไอ้ห่าจู่ๆก็มาสวัสดีอีกรอบ โอเคก็ เข้าเรื่องกันต่อนะครับผมก็จะมาตามหากันต่อ ที่นี่เลยที่เดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือมันลงเยอะกว่าเดิม เชื่อไหมเชื่อไหม โอ้โหเยอะจริงๆด้วย ผมว่าผมไม่ทันมั้ง โอ้ด้านบนนี่ไม่ต้องพูดเถื่อน โอ้โห4 ตัว 5 ตัว โอ้ชิตมันออกันอยู่ตรงนู้น หาปืนละจ้าใครจะอยู่ มันเอาสตีเรมให้ผมดิโอ้ GM ฮัลโหล เอาอะไรมาให้ผมเนี่ย ต้องการปืนไม่ใช่ปืนนี่ปืนนี่ก็ได้วะ ขี้งก GM ขี้งก <laughs> GM โคตรขี้งกเลยทุกคน เอ้า MCP เอ๊ะ ชอบยิงกันนักใช่ไหม เดี๋ยวผมจะหนีไปอยู่เมืองอื่นก่อน ตั้งหลักชั่วคราว โอ้หอนาฬิกาผมไปดีกว่า มีคน ครับ ผม ไม่มีใครอยู่เลย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม อยากโดนยิงด้วยลูกกระสุนปืนจัง โอ้ my gosh เวลาขึ้นช้าละสิ หัวแตกไปซะ ฮัลโหลมาดิ ประเด็นละ โอ้ ว่าจะย่อให้หน่อย ถามว่าผมเอากล่องสุ่มนี้มาจากไหนเหรอ ผมสุ่มได้ เมื่อกี้ผมได้เพชรมา2เพชรไม่รู้แหละ ไม่ต้อง ถามตอนนี้ โอเค เจ็บไหม Hello where are you เก็บได้2คิว เก็บนิ่มๆไปพ่อหนุ่ม ตอนนี้ <laughs> ผมยังไม่เจอมิตรภาพของแท้เลย คลิปนี้ยาวแปลกๆแล้วเนี่ยอ้อยลั่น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  เยี่ยมเลย มันมาจากไหนเนี่ยไอ้นี่ โอ้ย โอ้ยมันจะย่อให้หน่อย โอ้ จบเลย เดี๋ยวเพื่อนมันก็ต้องมาล้อ มึงมีไอ้ว่ามึงทำไมไม่ตั้งไว้ใคร มันแหลกไงไอ้โง่ <laughs> ตามนั้นไปหาใหม่ไป เอาเลยนะครับ วันนี้ก็ ตัดมา เมื่อกี้ BI Wall มันแหลกเกินไป แหลกเหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้ไม่เอาอีก แม่งโดน VS หลอยตายเนี่ย VS เนี่ยจุดเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือ มันไม่มีคนเลยสักคน โอ้ไม่มีสักคนเลยใช่ สามโหลสามโตสามโกนะทุย อะไรอย่างล่ะ โอ้ย ผมต้องการทีมงานอีกหนึ่งคน ใครมันจะมาเป็นภาระให้ผมเนี่ย ทีมงานตัดต่อด้วยนะ ประเด็นเนี่ย เยี่ยมเลย กระสุนปืนเอามาทำแมวได้ด้วย มีอะไรดี เพื่อจะมีของดีไม่มีอะไรดีเลยทุกคน โอ้เยี่ยมเลยไม่มีอะไรดี ตายเถอะพระเจ้า เกียวมาทำอะไรวะ ตัดตอนที่ผมหาปืนได้เลยทุก โอเคตอนนี้ผมก็เจอคนยิงกันอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมว่าอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ก็ไปได้เดี๋ยวผมจะลองโผล่ให้ไป ผู้เล่นใหม่เนี่ย ใช่ผู้เล่นใหม่ มันยิง <laughs> มันยิงผู้เล่นใหม่นะเมื่อกี้ไอ SVD ที่มัน มีอยู่สองตัว ใช่ผมเจอผู้เล่นใหม่แล้วมันเอาระเบิดอุ้ยอุ้ยเกือบแตก ไปแล้วจ้า ไม่มีปืนอะไรบล็อกได้โอ้ ไอผู้เล่นใหม่ยอมตายผมดีกว่าลาก่อนผู้เล่นใหม่ ฉันจะจำได้ไว้ หนึ่งตายอนาถ ตายอย่างอนาถ โอ้ อะไรล่ะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวชื่อนี้มันแปลกๆไหมเนี่ยทุกคน หามตึงเดี๋ยว มันใช่ป่าวะเดี๋ยวขอไปดูก่อน เดี๋ยวผู้เล่นใหม่ยิงตาย ผู้เล่นใหม่ vs เกือบตาย <laughs> อะไรไปเลยครับใครไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปดูก่อนว่ามันใช่คนนั้นไหม เดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวทำไมมันวักแบบนี้เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวผมจะลองหาก่อนมันน่าจะใช่มันชื่อแม็กแปลกๆแล้วทุกคนเอาสีแม็กมันเฉย ช่างหัวมันไปก่อน เมื่อกี้ ใช่เปล่าวะ โอ้ ใช่เลยครับผมเจอแคนนี่แหละใช่แคนตึงๆนั่นเอง แคน12อะไรไม่รู้เลย12 นาฬิกามั้งทุย เดี๋ยวผมขอดูคนที่ฆ่าผมก่อนมันแคนเดียวกันไหมเนี่ย โอ้คนได้แคนละ <laughs> โอ้ โสด โสดอยากมีหวัดใจโอ้ เยี่ยมเลย สิทธิ์ขั้นสูง คนนี้น่าจะเล่นมาเหมือนผมนะเนี่ย สีขั้นสูงเขาทองแต่ผมไม่ทอง เนี่ย <coughs> ผมก็เล่นมาเหมือนเขามั้งเขาอาจจะเล่น เอาเขาออฟไลน์เฉย <laughs> งงนั่นเนี่ยเดี๋ยว โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบ กดไลค์ไปด้วยนะครับ ส่วนผู้คน ส่วนผู้เหี้ยนะครับ ส่วนคนที่เข้ามาดูผมบ่อยๆนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามก็ดูดิครับ ใช่ คนที่ชอบเข้ามาดูผมแล้วไม่ยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ อีกสาม อีกไม่ใช่สามอีกซัด โอ้ย ลิ้นพันหมดแล้วเนี่ย อีกไม่กี่ sub ผมก็จะ300 subscribe แล้วนะครับ ถ้าถึง 300 subscribe เดี๋ยวผมจะมี
Okay.
Q&A แล้วก็มาแจกบัตร Garena 50 เชียวนะครับ ช่วยตำนั้นไม่50เชียวงั้นก็กี่เชียวไม่รู้แหละ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองไปหา เติมเอาหน่อยจ้ะ โอเค อย่าลืมนะครับ ผมตามหาทีมงานอยู่หนึ่งคน นั่นก็คือทีมงาน ตัดต่อคลิปให้ผม ถามว่าทำไมผมไม่ตัดต่อคนเดียว ก็หนึ่ง มันต้องใช้เวลาในการตัดต่อสองจนกว่าจะได้ลงมัน ลงโคตรช้าช้า ซึ่งผมก็มีทำ ปกคลิปคนเดียวตอนนั้น ตอนนี้ผมมีทีมงานอยู่หนึ่งคนละอะ ใช่ตอนนั้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้า bye bye วันจันทร์ผมก็ได้หยุดอีกหนึ่งวัน ใช่ มันหยุดเชยเชยไง โอเค ก็เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
Me. I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your light.